สวัสดีครับผมนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมกาฟิลครับผม
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับพาทุกท่านนะครับมาโครงการใหม่ล่าสุดของบริษัท AssetWise ครับผมโครงการ KaveSalaya นะครับเป็นโครงการใหม่ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับผม
ใช่แล้วละครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเราอยู่กันที่สำนักงานขายครับส่วนตัวทำเลที่ตั้งโครงการจริงครับจะอยู่ถัดจากตรงนี้ไปประมาณ สามร้อย เมตรนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับซอยตั้งศีลครับผมซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกียรติมากๆที่เราพาทุกท่านนะครับมาชมสำนักงานขายกันวันนี้ แต่ว่าความน่าสนใจนะครับและความสนุกสนานจะมีมากมายขนาดไหนเดี๋ยวลองเข้าไปชมด้านในพร้อมกันเลยครับ
เชิญเลยครับผมครับผมโดยจุดแรกของตัวสำนักงานขายนะครับจะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิหน้าตาแบบนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถลองมือด้านล่างเพื่อรับแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายไปในเวลาเดียวกันได้โดยรวมถึงด้านหลังครับอันนี้จะเป็นตัว คิว อาร์ ครับของแอปพลิเคชันไทยชนะครับผมคุณกาฟิล
ใช่แล้วละครับ เดี๋ยวเราไปลองดูโมเดลกันบ้างดีกว่านะครับว่าโมเดลของโครงการนะครับจะมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวลองตามไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ
เชิญเลยครับครับคุณกาฟิลครับซึ่งตัวโครงการ KaveSalaya ของเรานะครับผมจะมาในคอนเซปต์ Hybrid Modern Unique ครับผม
Hybrid Modern นี้นี่เป็นคอนเซปต์ประมาณไหนแล้วครับพอดีว่าตั้งแต่ที่ทำงานมาจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยใช่ครับ
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมครับ Hybrid Modern Unique นะครับก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างความโมเดิร์นกับความ
ผม
unique นะครับให้เข้ากับตัวคอนเซปต์แล้วก็สโลแกนของโครงการเราครับสโลแกนของเราชื่อว่า
อืม
Be Unique Be Yourself นะครับโดยตัวโครงการของเรานะครับจะมีพื้นที่อยู่ที่
ครับผม
สี่ ไร่ครึ่งโดยประมาณครับคุณกาฟิล
แล้วก็มีการออกแบบนะครับมาในรูปแบบของ Stylish คอนโด เจ็ด ชั้นนะครับจะมีทั้งหมด สาม อาคาร ห้าร้อยแปดสิบแปด ยูนิต รวมถึง หนึ่ง ช็อปที่อยู่ด้านล่างด้วยแหละครับผม
โดยตัวส่วนกลางของโครงการนะครับก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับคุณกาฟิลเพราะว่าที่นี่นะครับเราอัดแน่นส่วนกลางให้ถึง
ครับ
สามสิบสอง รายการเลย
โอ้
โดยตัวส่วนกลางนะครับเราจะแบ่งออกเป็นโซนๆตามตึกนะครับผมโดยตึก A นะครับจะเป็นคอนเซปต์ Learning ครับคุณกาฟิลตัวส่วนกลางเนี่ยจะเป็นห้องอ่านหนังสือห้องประชุมนะครับรวมถึงตรงนี้เรามีเป็น double lobby ด้วย double lobby ก็จะมีล็อบบี้ที่กว้างสูงมากเพิ่มความโปร่งให้กับตัวล็อบบี้
ใช่แล้วละครับผมแล้วส่วนด้านบนล่ะครับคุณชานนท์ด้านบนของชั้นเจ็ด
ครับผม ส่วนตัวด้านบนของตึก A นะครับตึกนี้จะเป็นตึกเดียวเลยที่ด้านบนนะครับจะมีเป็นส่วนกลางนะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า
ครับ
Sky Terrace นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถลูกบ้านสามารถขึ้นมานั่งชมนะครับพักผ่อน chill out ตอนเย็นได้
โอ้โห ถือว่าตึกเองนะครับจุใจไปด้วยเรื่องของความวิชาการรวมถึงได้วิวด้วย เดี๋ยวลองลองมาดูที่ล็อบบี้ของตึก B นะครับ รวมถึงส่วนกลางตึก B กันบ้างดีกว่า ส่วนกลางของตึก B ครับผม ตรงนี้ได้ชื่อว่า Sharing Lobby ครับ ซึ่งเป็นล็อบบี้ส่วนกลางนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน รวมถึงนะครับ รวมความ entertain นะครับ Rest and Relax เอาไว้เลยตามคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือ Music Studio ซึ่งเป็นห้องซ้อมดนตรี กับ Cave Theater ซึ่งเป็นห้องดูหนังครับรวมถึงบอร์ดเกมแล้วก็ วี อาร์ Room ด้วยแหละครับ
เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับการพักผ่อน
ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วก็ตึกสุดท้ายครับ ตึก C ของเรา อันนี้จะเป็นคอนเซปต์ Active นะครับ โดยที่ส่วนกลางนะครับจะอัดแน่นมาเกี่ยวกับการออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยนะครับ เรามีสระว่ายน้ำขนาดห้าคูณยี่สิบห้า เมตรครับคุณกาฟิล
ครับ
นะครับ รวมถึงเรามีฟิตเนสขนาดใหญ่ ซึ่งความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับ ในมุมหนึ่งของฟิตเนสเนี่ยเราจะมี Health Station ลูกบ้านสามารถ check up ร่างกายเบื้องต้น รวมถึงสามารถปรึกษาคุณหมอได้โดยตรงเลยครับคุณกาฟิล
โอ้โหถือว่าตรงนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับสไตล์ของคน New Normal มากๆเลยนะครับผม
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสำนักงานขายของเรานะครับ เปิดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาชมห้องตัวอย่างนะครับ รวมถึงมาดูโมเดลสวยๆอย่างนี้ได้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ห้องตัวอย่างของเรามีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ คุณกาฟิลเริ่มที่ one bedroom ยี่สิบสอง
ครับผม
ตารางเมตรครับ one bedroom extra ยี่สิบห้า ตารางเมตร และ ยี่สิบแปด ตารางเมตรครับ และแบบสุดท้ายเป็นแบบพิเศษสุดในย่านศาลายานี่เลยครับคุณกาฟิลจะเป็นแบบ vertical suite ครับ ก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยมี สอง ชั้นครับคุณกาฟิล
โอ้โหถือว่าตรงนี้ก็คือเป็นตอบโจทย์ใหม่เลย แล้วก็ยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของ
ใช่ครับ
vertical suite ที่เป็นห้องแบบสองชั้นด้วยแหละครับ